ไม่จริงๆอะมันไม่สมควรเกิด
มันไม่สมควรเกิดเลยเหรอ
เธอนอนอยู่ข้างลำธารกับเงาต้นไม้น้อยและใหญ่ มากมาย มีผีเสื้อ
ผู้หญิงหาปืน หันมาดูหน่อย โบกไม้โบกมือหน่อย
มองเหมือนคนเป็นโรคชรา ยังไงมันก็ต้องหลุดอยู่แล้ว
ปลามันแสบไหมไหม
แสบไหมมองหน้าเหรอ นี่พูดแค่นี้มองหน้าเหรอแล้วกินอะไรนะทำไมแบบ
นาการ
เอาเส้นอะไรคะลูกค้า
ฮะ
เอาเส้นอะไรคะ
เล่นขายของเหรอ
ถ้าในนรกร้อนก็คงแบบชินแล้วอะสบาย ตอนนี้ มันปล่อยหน้าเรา
ใหม่ทำท่าทางกระปี้กระเป๋าเดี๋ยวนี้
มองเห็นมะม่วงเก็บผมมาชิ้นเกลือน้ำตา สว่างตา ไม่รู้วันไม่รู้เดือนหรือปีแค่เวลา
อ้าวฉันอัดวิดีโอ
อ้าว
อ้าวชิบหาย สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ
ไปไม่กระพริบ เฮ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ท่านผู้ชมดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อัดคลิปเหรอ
วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ
สอง
เป็นวันหยุด ซึ่งตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ย ลืมบอกสถานที่ วันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกมะกอกนะครับ ตอนนี้เรารู้สึกดีมากยังรู้สึกดีไม่หายเลย
อยู่ที่จังหวัดไหนนะ จังหวัดไหนครับ
มีดร้าน20 บาทนี่มันใช้ดี
บ่นอะไรอะ แซ่บบอ
ค่ะ
รสดีไม่มีใครเทียมเหรอ
รสดีหอย
เพลอเพลอเพลอสุขใจ
อาหารเย็นยั่วๆ อ้ำ แสบอยู่ไหม
และอาจจะเป็นเหตุผลได้ ที่ทำให้ฉันเพลอสุข ใจ ในช่วงเวลาเหล่านั้น
แต่เช้าเลย
ตอนแรกมันก็เท่ากันแหละแต่ว่าแบบ
อันนี้คือเพื่อนแคมปิ้ง <laughs> เรามาด้วยกัน
เพลอ เพลอเพลอสุขใจ เพลอ เพลอเพลอสุขใจ